ยืนมองเอ้ย ไอ้สัตว์นี่ทุกคนอันหน้ากูไอ้เหี้ย
<laughs> อ้ำหลังมึงอะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ อ้า อ้า
<laughs> อ้าว <laughs> ผีไม่ยิงกูไม่โดน โอ้สภาพ
ไปดิเพื่อน
สภาพ
กูอีกฝั่งนึง
อ้า ไอ้ มันรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้ สัตว์ มากินฟรี
ซอยจูเลย
ไม่รู้บุ้ยรอด
อุ้ย ทำไมต้องเป็นกู
รอด กูรอดกูรอดไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเป็นกูเฮ้ยเดินมาพอดี
กูรอดไอ้สัตว์
เฮ้ยเดินมาพอดีสัตว์ทำไมเป็นกู
คือนองเลยจากส่องประตูไม่ได้เอา ไป กูมอง บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
นี่มึงอยู่ข้างบนเลย
อร่อยเลย แล้วก็ล่วง
ถ้ามันไม่ตกมาเนี่ยจะมัน
แล้วมันก็ล่วงลงไปข้างล่างเว้ยเชื่อกูไหม
โอ้ย
อ้ำมึงอะ
อ้าวกูยังขึ้นเลยอ่ะกดวิ่ง
นั่นไง มึงดูตอนมันกลายร่างดีกว่า
ศูนย์เหมือนเดิมไหมอ่ะถ้ากูเปิดไฟมันไม่ประโยชน์ที่อะไรกูเลยกูยังมีแต้มอยู่ศูนย์เหมือนเดิมไม่แค่เปิดให้มันเห็นได้
PC Post โอ้แล้วออกจากห้องนี้ไม่ได้ด้วย ว้ากูไม่น่าไปยืนในรัศมีมันเลย
แม่งเจอน้ำ
อุ้ยกูเจอ
ไล่มาเหี้ยเลย
มันขุดกูจากพื้นดินนี่แล้วเอากูไปกิน อุ้ยกูว่าแล้วไง
อุ้ย อ่าฮ่า
ชาบูกูรอดกูรอดได้ยังไง โอ้โห
ขาว
ดีนะกูวิ่งออกมาไอ้เหี้ยตัวนี้ตายหมดเลย
เฮ้ย
ปิด แม่จ๋าแม่จ๋ากูโดนสองตัว ไอ้เหี้ยกูโดนสองตัว
ไอ้เพชร
หลบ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  อ้า จุกจุกจุกหลบเสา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  โอ้ ไม่ โอ้ยกู อ้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำไมเป็นกู
เอ้ยเขาไม่ฆ่ากู
ตายมึงตาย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 ไอ้โง่ ห้องคนสี่คนในห้องปั่นไฟสัตว์เอาไป
โอ้ชิบหายแล้วมาใช้ติ อ้า โอ้มัน body block เลยเป็นซ้ำไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย
2 นาที3เอ้ย กูตายเนี่ยนาฬิกากำลังเสียไปพวกมึงล่อมาทำเหี้ยอะไร
โอ้โหเฮ้ย กูไม่ใช่ละ
ประตูมันขนเลย
กูไม่ใช่ละ
อ้าวเอ้ยมึงเหี้ย
กูไม่ใช่ละไอ้ตัววิ่งมาไอ้ตัววิ่งมาไม่ใช่ละ
อุ้ยเออว่ะ เราก็ได้เราก็ได้เราก็ได้
ไอ้มันลังมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยปิดเหี้ยอะไรอ่ะ
กูคงมีประตูขังตัวเองเหมือนกัน
ไอ้กูปิดเหี้ยอะไร
อ้วม body block ก็ไม่ได้
กูเห็นมันตีมึงอ่ะกูเลยไปช่วยมึงไงกูนึกว่าจะโดดกูนึกว่าจะกระโดดคุบได้ไหมอุ้ย
อ๋อ ออกไม่ได้ออกไม่ได้คือชั้นสอง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยออกไม่ได้โอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ยหนามอุ้ย ล็อกเลยล็อกเลยจะบอกเอ้ยออกได้แล้วไอ้เพชร
ออกเหี้ย
ไม่
ไม่ทันเลยเฮีย What the fuck
พุ่งมาถึงตัวนี้ อุ้ย โอ้ยมันจะพุ่งอีกรอบนึงเนี่ยรีบวิ่งหาลูก ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เดี๋ยวมันกูไหม